ครั้งนี้ครูจะมาสอนให้นักเรียนร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีกันได้อย่างถูกต้อง ก่อนอื่น นักเรียนอ่านเนื้อเพลงตามครูพร้อมๆกันค่ะ ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิระกราน
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิระกราน
นบพระภูมิบาล บุญยดิเรก เอกบรมจักริน
นบพระภูมิบาล บุญยดิเรก เอกบรมจักริน
พระสยามินทร์ พระยศยิ่งยง
พระสยามินทร์ พระยศยิ่งยง
เย็นศิระเพราะพระบริบาล
เย็นศิระเพราะพระบริบาล
ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร
ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร
ขอบันดาล ทะประสงค์ใด จงสฤษดัง
ขอบันดาล ทะประสงค์ใด จงสฤษดัง
หวังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชโย
หวังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชโย
ต่อไปจะเป็นการถวายความเคารพกับในหลวงนะคะ เด็กๆยืนขึ้นแล้วก็ทำตามได้เลยค่ะ
การถวายความเคารพ ใช้กับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศ์มีวิธีปฏิบัติดังนี้ ชายใช้วิธีการถวายคำนับโดยค้อมตัวต่ำพอสมควร ให้ยืนตรง มือปล่อยไว้ข้างลำตัว ค้อมศีรษะต่ำพอสมควร หญิง ใช้วิธีการถวายความเคารพแบบย่อเข่ามีอยู่สองแบบ หนึ่ง แบบสากลนิยม ยืนตรง หันหน้าไปทางพระองค์ท่าน วาดเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปข้างหลังเล็กน้อยตามถนัด พร้อมกับย่อตัวลง สอง แบบพระราชนิยม ยืนตรง หันหน้าไปทางพระองค์ท่าน วาดเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปข้างหลังเล็กน้อยตามถนัด พร้อมกับย่อตัวลง ขณะที่วาดเท้า ให้ยกมือทั้งสองข้างวางประสานกันบนขา หน้าเหนือเข่า ค้อมตัวเล็กน้อย ทอดสายตาลง เสร็จแล้วยืนขึ้นในลักษณะเดิม
เด็กๆเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมายืนตรงนะคะ แล้วก็ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ